กินร้านนู้นก็มีหอยทอดอย่างเดียวจะกินก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มก็ไม่มีของเรามันครบหมดทุกวงจรมันขายดีก็เพราะอย่างนี้ใจร้อนก็ไม่ได้กินนะ <laughs> สมัยก่อนขายไอศครีมก็ไม่ได้ตั้งชื่ออะไรชื่อจีนก็ผมชื่อจักรชื่อแล้วตอนนี้ลูกชายมันก็ชื่อโชคชัยผมก็เลยเลยตั้งชอช้างอาหารเรามีหลายอย่างของเรามีทั้งข้าวต้มกระเพาะปลาเย็นตาโฟปลาลวกจิ้มทอดมันกุ้งออส่วนหอยทอดหอยนางรมมันมีทุกอย่างได้เปรียบตรงนี้
พี่น้องมาร่วมกันขายไงแล้วตอนนี้ก็ขยายขยายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจากหอยทอดแฟนทำก๋วยเตี๋ยวเป็นก็มาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมีทอดมันกุ้งที่มาเสริมใหม่แค่นั้นเอง
เป็นพวกข้าวต้มปลาลวกจิ้ม ทะเลลวก แล้วก็เป็นพวกเย็นตาโฟต้มยำอะค่ะ
ไอ้หอยทอดเนี่ยเราที่ผมมาขายเนี่ยลูกชายผมเนี่ยมันเรียนหนังสือจบทีนี้เพื่อนผมเนี่ยเขามีคน ที่เขาอยู่กรุงเทพคุณรู้จักร้านราชาหอยทอดไหมเนี่ยก็คือนี่อาจารย์เขาแล้วเพื่อนเราก็เขาแนะนำไปบอกว่ามึงจะทำงานราชการหรือจะขายหอยทอดถามลูกชายบอกถ้าทำหอยทอดเดี๋ยวกูจะพาไปเพื่อนกูคนเนี้ยมันต้องสอนมึงต้องทำมันเขาสอนเขาก็ไม่คิดสตังค์
หอยทอดก็เป็นลักษณะที่กรอบถ้าออส่วนก็จะเป็นแบบสูตรแบบคนจีนนิ่มๆเทคนิคพิเศษเหรอเราซื่อสัตย์กับลูกค้าไม่ได้ว่าเราจะไปเอาเปรียบลูกค้าครับมีหอยทอดมีออส่วนแล้วก็เป็นหอยนางรมทอดแล้วตอนนี้ก็จะมีเมนูใหม่ก็เป็นทะเลทอดก็มีกุ้งกับปลาหมึกเพิ่มขึ้นมา
ทอดมันกุ้งเราก็ดังดังถึงกรุงเทพแล้วนะหลานเขาบอกว่ามีคิดว่าจะไปขายต่างประเทศ
เราใช้เป็นกุ้งสด กุ้งทะเลทำอะค่ะ แล้วก็การใส่ใจขั้นตอนการทำทุกๆขั้นนะคะ การทอดการปั้นอย่างเงี้ยค่ะ อย่างการปั้นนี่เราก็ต้องปั้นให้ได้ระดับมันนะคะ แล้วก็ทอดให้ได้ความสุกของมัน แล้วก็ต้องเร็วด้วยอะค่ะ
ตรงนี้มันเป็นจุดศูนย์กลางคนก็ผ่านไปผ่านมามาไหว้พระที่องค์พระปฐมเจดีย์เย็นมาก็มีอาหารให้ทานอะไรเงี้ย
คิวมันเยอะครับทำไม่ทันดูดิมาทอดสองคนมันทำไม่ทันเลยต้องรอหน่อยครับแต่รอก็ไม่ได้กินนะ <laughs> ใช่แหละห้าโมงก็ลูกค้าจะมานั่งรอแล้วคนทอดยังไม่มา
ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดเนี้ยลูกค้าจะเยอะครับก็แจกบัตรคิวครับถ้าต่อคิวก็จะต้องต่อเป็นหอยทอดแล้วก็ทอดมันกุ้งก็อีกโซนหนึ่งก๋วยเตี๋ยวก็อีกโซนหนึ่งจะสั่งกลับบ้านก็ไปรับคิวทอดมันกุ้งมารับคิวหอยทอดอะไรเงี้ย
เฉลี่ยวันหนึ่ง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย โลค่ะ แต่ถ้าว่าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ โล ออเดอร์เยอะสุดที่เคยเจอก็ประมาณ ร้อยสองร้อย ชิ้นต่อคนนะคะ
ขายของตั้งแต่เด็กๆนะผมจะขายตั้งอายุสิบเอ็ดตอนนี้แปดสิบแล้วผมขายมาห้าสิบกว่าอย่างสู้ชีวิตตลอด
ช่วงแรกก็อย่างว่าเราเป็นน้องใหม่มันก็ยังไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ก็บางทีเราก็เกรงใจอะคือแบบลูกค้าใครลูกค้ามันบางทีเราก็อยากให้เขาลองดูว่าความหลากหลายว่าร้านนู้นเป็นยังไงร้านนี้เป็นไง
เชิญชวนลูกค้ามารับประทานอาหารที่นี่บริการประทับใจไม่ต้องกลัว <laughs>